สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องบดไฟฟ้านะครับ เป็นแบบมินิอันน้อยนะครับ มาดูกัน อ่า ประกอบไปด้วย เข้ามาใกล้ อ่ะมีสายชาร์จ มีคู่มือด้วย น่ารักเชียว อ่ะ นี่นะครับ มาดูกัน ก็จะมีตัวเครื่อง อ่ะตอนเป็นสามใบพัดนะครับ ตัวนี้ ลองมาเปิดดูนะ เห็นแค่นี้ อืม นั่นแหละ บดกระเทียม บดพริก บดเนื้อได้นะครับ นี่จะเป็นสายชาร์จ ชาร์จตรงนี้ ใช่ไหม อืม นี่ เสียบนะครับ เรียบร้อย สวยงาม ในราคาร้อยยี่สิบห้าบาท ซื้อได้ใน Shopee จบ